สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับผมธีรยุทธ์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโครงสร้างคอร์ดนะครับ3เสียงแล้วก็4เสียงนะครับผม ตรงนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ เวลาเราทำความเข้าใจตรงนี้ได้แล้วนะครับ มันจะเป็น เราจะนำสเกลนะครับ ฝั่งของสเกลกับคอร์ดนะครับ มารวมกัน ใช้รวมกันได้อย่าง smooth นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หรือลงตัวนะครับ อย่างเข้าใจมัน นะครับ นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับสเกลนะครับ ว่ามีโน้ตอะไรบ้างนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับทำไว้แล้วนะครับ ในหัวข้อการ ไล่สเกลทุกคีย์นะครับ วันนี้นะครับที่จะมาแนะนำนะครับจะอยู่ในคีย์ C นะครับเพื่อนๆ ผมจะพูดถึงเรื่องของ คอร์ด3เสียงก่อนนะครับ คอร์ด3เสียงคืออะไรนะครับ คอร์ด3เสียงก็คือคอร์ดที่มี โน้ต3ตัวนะครับ อยู่ในคอร์ดนั้นนะครับ นะครับ มันจะมีโน้ต3ตัวนะครับ ถ้าพูดถึงคอร์ด4เสียงก็คือ คอร์ดที่มีโน้ต4ตัวนะครับ วางอยู่ในคอร์ดนั้นนะครับ นะครับ วันนี้นะครับจะมายกตัวอย่างในคีย์ C major นะครับ C major นะครับ โครงสร้างของคอร์ดนะครับ มันจะประกอบด้วย โน้ตตัวที่ 1 3 แล้วก็ 5 นะครับ 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็คือคอร์ด3เสียงนะครับ แล้วถ้าเป็น4เสียงล่ะ4เสียงนะครับ ก็จะเพิ่มโน้ตตัวที่ 7 เข้ามา ก็จะเป็น 1 3 5 7 นะครับ ของ สเกลนั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆจำสูตรไว้นะครับ คอร์ด3เสียงประกอบด้วย 1 ตัวที่ 1 3 แล้วก็ 5 ของสเกล คอร์ด4เสียงประกอบด้วย 1 3 5 แล้วก็ตัวที่ 7 นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น 4 โน้ต 4 เสียงนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสเกล C major นะครับ นะครับ คอร์ด3เสียงนะครับ เราก็หาตัวที่ 1 แล้วก็ 3 แล้วก็ 5 ของสเกล C major นะครับ ผมจะยกตัวอย่างใน C major นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือตัว C นะครับ 2 นับไปนะครับ แล้วก็ 3 นะครับ เราก็จะได้ 1 กับ 3 แล้วนะครับ แล้วก็นับต่อไปอีกครับ 4 5 นะครับ เราก็จะได้ 1 3 5 แล้วนะครับ ก็จะประกอบด้วยโน้ตตัว C แล้วก็โน้ตตัว E นะครับ แล้วก็ตัว G C E G นะครับ ก็จะประกอบเป็นคอร์ด C major เหมือนที่เราจับกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสูตรนะครับ โครงสร้างของคอร์ด3เสียงนะครับ 1 3 5 นะครับ ถ้าเราอยากรู้นะครับ เราจับคอร์ด C นะครับ ถ้าเราไล่โน้ตบนคอเป็นนะครับ ถ้าใครยังไล่ไม่เป็นนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ ให้ถ้าเราอยากรู้นะครับ ให้จับคอร์ด C นะครับ แล้วก็หาโน้ต ทั้ง 6 เส้นนะครับ ในคอร์ดนี้นะครับว่ามีโน้ตอะไรบ้างนะครับ มันจะมี 1 3 5 นะครับ ในสเกลก็คือโน้ตตัว C E แล้วก็ G นะครับ วางซ้อนกันอยู่ในคอร์ด C นะครับ ไม่เชื่อก็ลองหาดูนะครับ ผมจะ หาให้ดูนะครับ ตั้งแต่สาย 1 ขึ้นมาเลยครับ สาย 1 ก็เป็นสายเปล่านะครับ ก็เป็นโน้ต E นะครับ C E G นะครับ 3 ตัวนะครับ จะวางอยู่ในคอร์ด C นั่นแหละครับ สาย 2 นะครับ ที่เรากดช่อง 1 ก็เป็นโน้ต C สาย 3 ก็เป็นโน้ต G สายเปล่านะครับ ขึ้นมาสาย 4 ก็เป็นโน้ต E นะครับ ที่เรากดช่อง 2 แล้วก็สาย 5 ก็เป็นโน้ต C นะครับ มันจะวางทับซ้อนกันอยู่นะครับ 1 3 5 ก็จะประกอบเป็นคอร์ด C major นะครับ เข้าใจนะครับเพื่อนๆ minor ละในฝั่งของ minor นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ในฝั่งของ minor ให้ดูนะครับ ด้วยนะครับ สมมติคอร์ด A minor นะครับ มันมาจาก อะไรนะครับ มันก็มาจากสเกล A minor นะครับ โดย ตัวที่ 1 3 5 เหมือนกันนะครับ 1 3 5 ของสเกล A minor ก็จะเป็นคอร์ด A minor เราลองหาดูนะครับ สเกล A minor นะครับ ก็จะประกอบด้วยโน้ต A B C D E F G A นะครับ ตรงนี้นะครับการไล่โน้ตบนคอมีผลมากๆนะครับ กับการไล่สเกลนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจการโน้ตบนคอนะครับ มันจะ เป็นรากฐานที่สำคัญมากนะครับ ในการเรียนรู้เรื่องอื่นนะครับ A B C D E F G แล้วก็ กลับมาตัว root นะครับ ครบ1 octave นะครับ ครบวงจรนะครับ 1 วงจรนะครับ สเกล A minor นะครับ นะครับกลับมาตัว A เหมือนเดิม คอร์ด A minor นะครับก็จะประกอบด้วยตัวที่ 1 1 3 5 ของสเกล A minor แล้วก็นับไปนะครับ ตัวแรกนะครับเราก็ได้ตัวโน้ตตัว A เลยนะครับของสเกลเลย ก็นับไปนะครับ2 3นะครับเราก็จะได้ตัวที่3นะครับแล้วก็ จำโน้ตไว้นะครับ3แล้วนะครับต่อไป4แล้วก็5แล้วก็จะได้1 3 5แบบนี้นะครับ ก็จะมีโน้ตตัว A แล้วก็ตัว C แล้วก็ตัว E นะครับ1 3 5 ของ A minor ก็จะประกอบเป็นคอร์ด A minor ที่เราจับ วางทับซ้อนกันนะครับ เราก็ลองหาดู สายหนึ่งก็เป็นโน้ต E นะครับ สาย 2 ก็เป็นโน้ต C นะครับ สาย 3 เป็นโน้ต A สาย 4 ก็เป็นโน้ต E อีกแล้วนะครับ เหมือนกับสาย 1 เลย สาย 5 ก็เป็นโน้ต A สายเปล่า นะครับ ก็จะประกอบเป็นคอร์ด A minor นะครับผม นะครับ คราวนี้นะครับ พอเวลาผมไม่อยากจับแบบ ตำแหน่งหรือ position ตรงนี้แล้วนะครับแบบคอร์ดนอกนะครับ เรารู้จักโน้ตของคอร์ดนะครับว่ามันคอร์ดนี้ประกอบด้วยโน้ตอะไรที่มาของมันรู้แล้วนะครับ ผมก็อาจจะรู้โน้ตบนคอด้วยนะครับไล่โน้ตบนคอได้เสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ผมก็อาจจะสร้างเป็นคอร์ดใหม่ในตำแหน่งใหม่ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากเล่น ตรงนี้นะครับ เล่นแค่3เส้นนะครับก็ได้ อันนี้ก็เป็นคอร์ด A minor นะครับ มันก็จะมีโน้ต A C แล้วก็ E นะครับ เราจำสูตรตรงนี้ไว้นะครับ1 3 5นะครับของสเกล มีโน้ตอะไรเราก็จำโน้ตไว้ครับโน้ตตัวที่1 3 5ของสเกลนั้น ตรง A minor มีโน้ต A C E นะครับ A C E พอเรารู้แบบนี้แล้วปุ๊บนะครับ เราก็สามารถเอาไปสร้าง เป็นคอร์ดได้ใน pattern ใหม่ได้นะครับที่เรา ตามต้องการที่เราอยากเล่นเลย ตามเสียงที่เราอยากได้ยินเลยนะครับ ผมมาสร้างตรงนี้ก็ได้ สาย1ของผมเป็นโน้ต C สาย2เป็นโน้ต A สาย3เป็นโน้ต E นะครับแค่นี้3ตัวก็เป็น A minor ได้นะครับ หรืออยากเพิ่มวางทับซ้อนกันขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ผมจะเล่นสาย5ก็เป็นโน้ต A นะครับ นะครับแค่นี้ก็เป็น A minor แล้วนะครับ คอร์ดเดียวกัน แต่ว่า sound เสียง แตกต่างกันไปนะครับ อยู่ตามที่เราอยากได้ยินเลยครับ พอเรารู้จักสูตรแล้วนะครับสามารถ วิ่งได้ทั่วคอเลยครับนะครับ คอร์ด3เสียงนะครับเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับ ถ้ามันมาจาก เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างใน A minor นะครับนามสกุลมันเป็นคำว่า minor นะครับ มันก็จะเป็นคอร์ดของ minor นะครับ สมมุติว่าดึงมาจากสเกล C major นามสกุลมันเป็น major มันก็จะเป็น นามสกุล major นะครับเพื่อนๆเข้าใจนะครับ สมมุติว่าเลื่อนมาเป็นไล่เป็นสเกล D major ปุ๊บ หาตัว135เป็นคอร์ด D มันก็จะเป็นนามสกุล D major นะครับ พูดง่ายๆก็คือ นามสกุลของสเกลก็คือ นามสกุลของคอร์ดนั้นนะครับที่เราหามานะครับไม่งงนะครับ คอร์ด3เสียงนะครับผ่านไปนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ มันจะเป็นพื้นฐานในการนำ สเกลกับคอร์ดนะครับต่อไปนะครับมารวมกันใช้รวมกันแบบ smooth นะครับ ลงตัวนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ คอร์ด3เสียงนะครับผ่านไป ต่อไปครับคอร์ด4เสียง นะครับ สูตรของมันก็คือ1 3 5แล้วก็เพิ่มตัวที่7เข้ามาครับ นะครับเป็น4ตัวโน้ตเป็น4เสียงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างใน C คอร์ด C major เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือ C major แบบ135ธรรมดานะครับที่เราเคยจับคุ้นเคยนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มตัวที่7เข้ามาครับ ก็ไล่สเกล C เหมือนเดิมครับ นะครับ แล้วก็1 2 3นะครับ4 5นะครับ เราก็จะได้1จำโน้ต1 3 5ไว้นะครับก็จะมีโน้ต C โน้ต E แล้วก็โน้ต G นะครับ ได้3ตัวแล้วครับต่อไปหาตัวที่4ครับ1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็7ครับโน้ตตัวที่4อยู่ตรงนี้เป็นโน้ต B นะครับก็จะได้1 3 5 7นะครับ1ก็จะมีโน้ตตัว C เป็นโน้ตตัวแรก แล้วก็โน้ตตัว E เป็นโน้ตตัวที่3โน้ตตัว G เป็นโน้ตตัวที่5แล้วก็โน้ตตัว B เป็นโน้ตตัวที่7ของสเกล C major นะครับ คราวนี้เราก็แค่เพิ่มโน้ตตัว B ครับเข้ามา จากคอร์ด C ที่เราจับ1 3 5 แบบนี้นะครับ มันก็จะมีโน้ต C E แล้วก็ G แล้วก็ B เพิ่มเข้ามา1โน้ตตัว B นะครับผมหาได้ที่ สาย 2 สายเปล่าเลยนะครับไม่ต้องจับ ก็ยกนิ้วชี้ออก นะครับ ก็จะเป็น C major 7 นะครับ ในชื่อของมันนะครับในคอร์ดนี้นะครับ 7 ก็คือตัวที่ 7 นั่นแหละครับ ก็คือตัว B นะครับC major 1 3 5 เราก็จะเรียกว่า C major แบบนี้ธรรมดา C major 7 ก็คือคอร์ด4เสียงนะครับมี4ตัวโน้ตก็จะเพิ่มตัวที่ 7 เข้ามา ตัวที่ 7 นะครับ ก็เป็นตัว 7 ก็เป็น C major 7 นะครับ เพื่อนๆเข้าใจนะครับ พอเวลาผมไม่อยากเล่น position นี้แล้วปุ๊บนะครับ ผมรู้จักโครงสร้างของคอร์ดตัวนี้แล้วว่าประกอบด้วย 1 3 5 7 นะครับ คราวนี้ครับผมก็ไปหาเล่นตำแหน่งอื่นตรงไหนก็ได้ที่มันมีโน้ตตัวนี้อยู่ 1 3 5 7 นะครับ ผมก็ได้โน้ตตัว B ที่สาย 1 E C แล้วก็ G ที่สาย 4 ตัวนี้ G E C E แล้วก็ B นะครับแค่นี้ก็เป็น C major 7 คอร์ดเดียวกันนะครับแต่ว่า ให้ความรู้สึก หรือว่าโทนสีสัน ของเสียงต่างกัน นะครับแล้วแต่ที่เรา อยากได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่ คอร์ดเดียวกันนะครับ นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเล่นได้หลากหลายนะครับในเรื่องของคอร์ดนะครับ ถ้าเรารู้จักสูตรตรงนี้นะครับ สามารถเล่นได้ทั่วคอ สามารถ ออกแบบหรือว่าดีไซน์ของคอร์ดของตัวเองได้ตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเราต้องมีพื้นฐาน ตามที่คลิปผมทำไว้เลยนะครับ เรื่องแรก สุดก็เป็นรากฐานที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องการไล่โน้ตบนคอนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ไปหาดูได้นะครับเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของสเกลนะครับ นะครับ ก็ไปหาดูได้เช่นกันนะครับ ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้นะครับ มันจะมาสร้างคอร์ดพวกนี้ได้นะครับ แล้วเรื่องต่อๆไปนะครับ ที่สูงขึ้นไปนะครับ มันก็จะ มาจากพวกเรื่อง ไม่ออกจากพื้นฐานพวกนี้หรอกครับ มันก็จะ วนอยู่ในแถวนี้นะครับ เราก็ จะรู้จักคอร์ด3เสียงไปแล้วนะครับ แล้วก็คอร์ด4เสียงนะครับ ก็คือคอร์ด ที่มี4โน้ตนะครับ ง่ายๆนะครับ4ตัวโน้ตนะครับ วางทับซ้อนอยู่ในคอร์ดนั้นๆนะครับ นะครับ นะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำ เป็นทริคนะครับ สูตรนะครับ โครงสร้างคอร์ด3เสียง4เสียงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้นำไปใช้ นะครับนำไปออกแบบเล่นกันนะครับ เดี๋ยว หัวข้อต่อไปนะครับ มีอะไรน่าสนใจนะครับ รอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามานะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ